สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรา3คนนะคะโยกค่ะ
ปอค่ะ
นกค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็เปิด EP แรกนะคะ ด้วยความสนุกสนานค่ะ วันนี้เราก็อยากจะมารื้อค่ะ
มาเลย ไปรื้ออะไรกันอะ บ้านใครอะ นี่ไม่รู้จริงอะ
เมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าไม่รู้ไม่รู้
เอออ๋อ มันรื้อ
มารื้อค่ะ แต่ว่าจะไปรื้ออะไรของใครนะคะ
รื้อ
ตอนนี้ขออุบไว้เป็นความลับก่อนนะคะ แล้วก็เราตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลย ช่วงนี้นะคะเป็นยุคของโควิดค่ะ เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่าเรามาบุกห้องของคนอื่นเขานะคะ เราจะไม่ save ตัวเองเราก็ไม่ save คนอื่นก็ไม่ได้เนาะ เราก็เดี๋ยวเราขอใช่ป่ะเราให้เขามาเราก็บอกเขาเลยว่า วันนี้ขออนุญาตรื้อนะคะ ได้เอาประตูลิฟต์ไม่ติดล่ะเอาประตูลิฟต์ไม่ติดล่ะ
เอาไม่ติดละ
ไม่กดไง
ไม่ก่อน พี่หยกบอกเขาแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่บอกแล้ว
เดี๋ยวไม่มั่นใจ
แต่พี่ไม่ได้บอกว่าหนูสองคนมาด้วย
อ้าวได้ปะเนี่ย เราสองคนเข้าได้ปะเนี่ย
ไม่ได้แหละเชื่อสิ
แล้วเข้าไงอ่ะ
แล้วเขาไงอ่ะเดี๋ยวโทรแล้วกัน
โทรหาใคร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมประตูเปิดเองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเราบอกแล้ว เย้เราเข้ามาได้แล้ว เอา ในที่สุดเราก็เข้ามาที่ห้องนี้ได้นะคะด้วยความบังเอิญก็งงมากตอนแรกคิดว่าจะเข้าไม่ได้ก็เข้ามาได้แล้วเนาะสุดท้ายก็คือเจ้าของห้องไม่อยู่ค่ะแล้วก็เฉลยไปเลยแล้วกันว่าห้องนี้เป็นห้องบอสของเรานั่นเองคือแบบแอบกระซิบพี่หยก
ก็อยากเห็นลึกกว่านี้
ก็จะรื้ออะไรจ๊ะ
ไม่กล้า
ไม่กล้า
ทำลายข้าวของแล้วหนึ่ง
No รู้เปล่า
วันนี้นอกจากมาลื้อก็คือมาทำลายข้าวของมาลักขโมย
ใช่ ใช่
ก็ถ้ามีอะไรเราก็เอาออกไปให้หมดเลย
ก็ ถ้ามันหายไปก็คือโบทุกคนก็ไม่รู้คลิปนี้จะปลิวหรือเปล่านะคะก็ต้องลองดูนะคะ
เออ เป็นคลิปปิวคนเนี่ยแหละปิว
พวกเราน่าจะปลิว เราเริ่มจากอะไรก่อนดี
เมื่อเช้ายังไม่ได้กินอะไรมาเลยอะไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ปอพวกหนูขออนุญาตแล้วกันนะคะขอบคุณ
ดูดีกว่าค่ะว่าตู้เย็นเขามีอะไรบ้าง
เห็นพี่ปอหุ่นดีดูแลสุขภาพขนาดนี้ในตู้เย็นมีอะไรบ้าง
อะไรเนาะ แกยังห่อไว้อยู่เลย
อันนี้ถ้าเรากินแม่จะตีไหมอะ
สักลูกหนึ่งไม่เป็นไรมั้ง
ของโปรดแม่ ถ้าเกิดเราคนละลูกอ่ะมันจะหายไปเยอะมาก
แกสี่ลูกไม่ได้
เดี๋ยวแม่ตีอ่ะพี่หยก
ไม่ได้ ตีมือฉันจะตีแกก่อนไม่ได้ เอาสักลูกหนึ่งไหม
ก็คือหารสี่พี่พงษ์สมรู้ร่วมคิดด้วยนะ เรื่องกินเราจริงจัง
โอเค เราขโมยหนึ่งลูกนะคะ
จ้า
มีอะไรอีก
ยั่วๆจ้า
มีอะไรอีก
เหมือนเป้าหมายหลักเพื่อมากินเลยนะครับเนี่ย
ใช่เป้าหมายหลักคือมากิน พี่หยกค่ะอันนี้คือมีดบ้านพี่ปออ่ะ
พี่ปอไม่รู้ว่ามันหายไป ใช่ค่ะ แต่พี่ปอกไม่เป็นอ่ะอันนั้นอะ
อันนี้คือ
เขียงค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อุ้ยหนูไม่ได้ทำนะ
โอ้พูดถึงน้องไปไหนอะน้องไปไหนอุ้ยน้องมา
อุ้ย
นี่น้องมาก ขนฟูมากเลยเนี่ย นี่แหละจะเอาตัวนี้แหละกลับบ้าน
อันนี้คือเป้าหมายเราขโมยลูกรักของพี่ปอไปนะฮะ
วันเนี้ย จริงๆเขามีที่ประจำของเขานะคะเขาชอบนั่งเก้าอี้ตัวนี้เขาจะนั่งอยู่ตรงนี้ได้ทุกวันเลยทั้งวันด้วยจะบอกให้
Okay. Yeah.
อ้วนเนาะ
ช่วยแล้วนะพี่หยงหนูช่วยพี่แล้วนะ คลินิกต้องเข้าแล้วแหละ
ใช่คลินิกต้องเข้าแล้วเหรอตอนเนี้ย
ต้องการผู้สนับสนุนเป็นโบท็อกซ์สัก100 ยู
ตอนนี้รู้สึกขาดโบมากเลยขาดมานานแล้ว
ลิปกล่อมหน้าใดๆก็คือต้องเข้าพร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะพร้อมไหมเนี่ยโอเคโอเคอ่ะจ้ะ
พี่ถ่ายไปนานแล้ว
เอาจริงเหรอ
โอเค
เมาส์มอยอันนี้นะคะเราก็คือกินอิ่มกันเรียบร้อยค่ะเราไปดูกันค่ะว่าวิตามินที่พี่ปอทานมีอะไรบ้างเห็นพี่ปอดูแลสุขภาพขนาดเนี้ยพี่ปอมีวิตามินตัวไหนเด็ดๆบ้างเดี๋ยวเราไปแอบดูกันไป
อ่ะ เฮ้ยนึกว่าอันนี้
ว่าอันนี้
ใช่ฐานนั้นแหละนี่อ่ะ
เดี๋ยวยกออกไปให้ดูดีกว่า
โอ้โห อันนี้ก็ขาดไม่ได้อยู่แล้วเนาะวันวันสกินนะคะตัวนี้เป็น
นี่ไง
C นะคะส่วนช่วยในเรื่องของสิวนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น Reparative Dose นะคะหรือว่าวันวัน NAC Y2 นะคะช่วยในเรื่องของอะไรคะเด็กๆคือกินเนี่ยผิวไม่ได้ขาวขึ้นนะแต่เหมือนเราแบบมีออร่าให้ผิวมันดูผ่องขึ้นอะอารมณ์นั้นอะประมาณนั้นอันนี้คือเรากินเองจริง2ตัวนี้นกสนใจอันเนี้ยช่วงนี้
ผิวค่ะ
Life Extension นะคะแล้วก็มีตัวนี้ด้วย Trixie Air นะคะที่เป็นสินค้าของเราในร้านอยู่แล้วเนาะเหลือเม็ดเดียวอันนี้ให้เห็นเลยจริงๆนะเหลือเม็ดเดียวอันนี้ก็มีหลายตัวเลยเห็นพี่ปอบอกอยู่ว่าดีนะคะอาจจะต้องติดตามพี่ปอนิดนึงพี่ปออาจจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าดียังไงบ้างมีร้านอะไรนะ
ใช่ จะเป็นร้าน Instagram นะคะ Vita Heart เราต้องขึ้นชื่อ IG ตรงนี้
ตรงนี้
ค่ะเอาตรงนี้ด้วยนะคะเอาตรงนี้ด้วยนะคะ
ตรงนี้ค่ะหรือตรงนี้ดีคะโอเคงั้นเราเก็บให้เขาละกันแล้วเราจะไปดูอะไรกันต่อจ้ะ
ตู้เสื้อผ้าก็น่าสนอยากรู้ว่าพี่ปอใส่แบรนด์อะไรบ้างไม่รู้ว่าจะเห็นบิกินี่
อันนี้ก็น่าสนใจ
โอ้
อันนี้ก็คือห้อง เสื้อผ้าของพี่ปอนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนเก็บของของเขาอะไรเงี้ยก็เป็นระเบียบอยู่พอสมควรนะคะในส่วนของแว่นนะคะก็ใส่แฟร์มากแม่แล้วก็มีเข็มขัดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยกระจุกกระติกนะคะ
อันนี้ก็เป็นพวกต่างหู
ใช่ค่ะต่างหูก็แบบเป็นแบบติดหูอะไรเงี้ยใส่ง่ายๆแล้วก็ชั้นต่อไปนะคะก็จะมีในส่วนของถุงมือผ้าพันคอ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่แบบไม่ควรแขวนอะเคยเป็นไหมแบบแขวนเข้าไปที่ไม้แขวนเสื้อแล้วมาขึ้นเป็นโหนกๆอะน่าเกลียดมากอันนี้เขาก็จะพับเก็บไว้แบบนี้นะคะนี่ก็เหมือนกันค่ะเป็นเสื้อเหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นแบบเบสิกใส่ง่ายๆแบบเสื้อกล้ามเสื้อแบบว้าวๆอะไรเงี้ยใส่เดี่ยวอะไรเงี้ยค่ะรู้ไหมจ๊ะว่า
ว้าว มันจะเป็นรอย everyday อยู่บ้าน
แกเป็นคนมี detail นะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะเห็นอะไรไหมเอ่ยไม้แขวนเสื้อค่ะ
เฮ้ ย
เป็นสกรีนนะคะชื่อสจิกาค่ะแล้วก็มีโลโก้ของเขาด้วย
โอ้
Wow.
เก๋ไหมล่ะดูสิเห็นไหมคือแบบไม้แขวนเสื้อแกทุกอันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือไปสั่งทำมาพิเศษเป็นพันอันอะ
โห
เพื่อที่จะมาใช้กับเสื้อผ้าเขาทั้งหมด
ปังมากแม่
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น Samsung Air Dresser นะคะ เวลาเสื้อสูทอะค่ะที่เราใส่หรือว่าแบบพวกคาร์ดิแกนต่างๆอะไรเงี้ยที่เราใส่แล้วแล้วเราแบบยังไม่อยากจะซัก
อ่ะฮะ
เราก็ปฏิเสธไม่ได้รักแร้เปียกนึกออกปะเราก็จะใส่เข้าไปเจ้าเครื่องนี้ช่วยกำจัดแบคทีเรีย แล้วก็กลิ่นต่างๆ
อืม
ในเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะ
หุยดีเนาะ
ค่ะแล้วก็เอากลับมาใส่ได้เหมือนเดิมประมาณนั้น ซึ่งพี่ปอน love ตู้นี้มากค่ะ
แอบเห็นอยู่ว่าพี่ปอมีลงใน IGTV ทั้งช่อง BFF แล้วก็ของ Instagram พี่ปอเอง
ใช่ ซัมซุง ใช่ใช่
นี่เราก็รื้อไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันบ้าง
ค่ะ
ไหนมาดูระเบียงดิ
อันนี้ก็คือระเบียง ระเบียงอันนี้จะยาวมาก คือตั้งแต่ห้องรอนะคะ
ใช่ใช่ยาวมาก
ไปถึงโซนข้างหน้าตรงนั้นเลย
ลมเย็นมากเลยนะพี่โอ
ใช่ ลมดี เนี่ยแหละ คอนโดพี่ปอก็จะมองเห็นข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำใช่ไหมแล้วก็จะมองเห็นถนนแบบทองหล่อทั้งเส้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
A few moments later.
เฮ้ย
何？お前はもう死んでいる。
พี่ปอสวัสดีค่ะ
ฉันเห็นแล้วว่าพวกแกมา สวัสดีค่ะ ฉันเห็นแล้วเข้ามาละเกะละกะบ้านฉันไม่เคยรกขนาดนี้
ไม่วันนี้ก็อยากมาบุกบ้านนิดนึง ลูกค้าเขาก็อยากรู้ว่าพี่ปอใช้ชีวิตยังไงบ้าง
อยากเห็นใช
ความ
่
เก็บของ
ลับของฉันได้เก็บให้หรือเปล่า ที่ถ่ายอะไรกันไปเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นความลับจักรวาลนะถ้าใครอยากทำอะไรเชิญค่ะ เดี๋ยวขอลงของกันนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายจ้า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 เชิญเชิญเชิญ
ขอบคุณพี่ปอ
มาค่ะ ห้องสุดท้าย
รอนานมากห้องนี้
ห้องแห่งความลับค่ะห้องนี้
ห้องแห่งความลับแสดงว่าห้องนี้มีความลับเยอะ
ใช่ เรามาดูกันที่ห้องนี้ดีกว่า
โอ้ my god ว้าว
ว้าวเอาละค่ะ แล้วนี่ก็มาถึงห้องแห่งความลับของพี่ปอกันเรียบร้อยนะคะ ก็
ใช
เยอะ
ทุกคน
่
มากของเยอะมาก
คงอยากจะรู้ว่าพี่ปอปกติใช้อะไรบ้างไหนๆน้องๆก็อยู่หน้าร้านกันอยู่แล้วเนาะคอยดูแลลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
มาฟัง step การดูแลผิวง่ายๆกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ makeup remover ล้างเครื่องสำอางแล้วก็ cleanser
อืม
toner ลงเซรั่ม
ค่ะ
ลงมอยเจอไรเซอร์บางคนเขาแบบมี overnight mask อย่างเงี้ยก็จะลงแทน
อืม
night moisturizer ในวันนั้นไปเลยสำคัญที่สุดกันแดดค่ะต้องทาครีมกันแดดทุกวันทุกเช้าห้ามลืมเด็ดขาดเลยอันนี้คือที่สุดแล้ว
ผลิตภัณฑ์พี่ปอมีเยอะมากเนาะ มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง เรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์กันดีกว่า
step แรกๆเลยที่เราต้องใช้และขาดไม่ได้
ค่ะ
ตัวนี้เลย
อืม
อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ ไม่ได้ขายนะคะไม่ได้ขายนะ
<laughs> ไม่ได้ขายเลยค่ะ
แต่ถ้าสนใจก็หน้าร้านทุกสาขาค่ะ
<laughs> มี5 สาขานะคะ ไปได้ทุกที่
จ้าออนไลน์ก็สั่งได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นออร์แกนิกดรไพทิศเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบ อ่ะทำลายข้าวของแล้วหนึ่งนะคะ อย่างตัวนี้เองมันได้ทั้งต้านเชื้อแบคทีเรียลดสิวต่างๆหรือว่าถ้าผิวแห้งธรรมดาอย่างโบเนี้ยผิวแห้งแต่ว่าเหมือนสิวอุดตันขึ้น
อืม อืม อืม
ตัวนี้เป็นแบบเบสหลักเลยโบใช้แบบประมาณ2ปีคือผดอะไรก็ไม่ค่อยมีน้อยลงอันนี้เป็นตัวหนึ่งเลยที่อยากแนะนำนะคะ
อันนี้เรื่องจริง
ค่ะโอเค
ไม่ได้ขายก็ 2,750 ค่ะ add ไลน์ได้ค่ะ bff_bkk นะคะ
จ้า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ โคกแตก ทำลายข้าวของจริง
อันนี้ประมาณ 10,000 กว่าบาท
อันนี้หมื่นให้เห็นถึงความทนทานนะคะ ว่าเมื่อกี้มันตกไปแล้วนะคะก็คือไม่แตกนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัว repair serum ตัวนี้นะคะจะเน้นในเรื่องของพวกการซ่อมแซมต่างๆนะคะคืออันนี้เป็นตัวนึงที่พี่ปอแนะนำตลอดเลยลูกค้าคนไหนที่แบบเข้ามาไม่รู้จะใช้อะไรอยากจะลองแบรนด์หลักของร้านวันวันสกินเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำเพราะว่าอันนี้เหมาะกับทุกผิวแล้วก็ทำให้ผิวเราอะค่ะกลับมาในสู่ผิวที่ดีที่สุดในจุดที่มันแบบควรที่จะดีได้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ฝากไว้นะคะ
ออกมาในอ้อมใจ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้า
ซื้อค่ะ อ่ะน้องนกล่ะน้องนกมีตัวไหนอยากแนะนำบ้างคะ
นี่ค่ะ One Over Skin Black Diamond Eye Cream นะคะ ทุกคนจะรู้พี่ปอเป็นภูมิแพ้ แล้วคนที่เป็นภูมิแพ้บางทีก็จะคันคันคันใต้ตา แล้วพอมันเกิดการคันอะเส้นเลือดใต้ตามันจะคลั่งทำให้ตาเราอะดูคล้ำ มันไม่ใช่คล้ำจากแค่นอนดึกแล้วไง แล้วตัวเนี้ยมันช่วยไปลดการคลั่งของเส้นเลือดบริเวณนั้น
อือหือ
ริ้วรอยยกกระชับ โอ้โห ก็คือครบอะอันเนี้ยพี่ปอใช้จริงๆแบบหลายปีแล้ว น่าจะเกิน10ขวด โอ๊ย
เกิน
เกินเพราะพี่เอามาให้แกหลายขวดมาก <laughs> นับไม่ได้แล้วค่ะนับไม่ได้แล้วค่ะเยอะมาก
นับไม่ได้อีกต่อไปแล้วใช่
อันนี้ให้เห็นข้างหลังก่อนไม่รู้จะเดาถูกไหมนะ ก็คือตัว Royal Fern นะคะ เซรั่ม
อืม
ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่เป็นผิวแพ้ง่าย ผิวแบบไวต่อทุกอย่าง ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็แพ้น้ำแพ้อากาศแพ้ทุกสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ อยากให้ผิวทนเนี่ย ก็คือใช้เลย เพราะว่าทำให้ผิวเราแข็งแรงเกราะป้องกันผิวทำงานแบบทนต่อทุกอย่าง
ใช่อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยค่ะปกติแล้วพี่ปอจะชอบมาสก์ผิวทุกวันจริงๆ
จริงจริง
ทุกวันเดี๋ยวเราต้องรื้อก่อนว่ากุมาสก์เขาอยู่ตรงไหนเรามาดูมาสก์กันดีกว่าค่ะทุกคน
มาร์กอยู่ไหน
มาเยอะมาก
มาสก์เยอะมากจริงอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาก็ใช้อยู่ตลอดใช่ไหมคะ ก็จะมีเป็น Rose Gold Eye Mask นะคะ แล้วก็ Black Diamond Eye Mask แล้วก็เป็น Sub Zero Depuffing Eye Mask เหมือนกัน แล้วก็ยังมี7 Minutes Mask ของ evidens Biocidia
มาร์กตา Black Diamond อะใช้กับ eye cream เมื่อกี้คือ work ที่สุด
หรอ
ที่สุดคือใช้คู่กันแบบตาหายคล้ำเลยอะคือทุกคนจะเห็นว่าพี่ปอเป็นสิวเหรอ
อ๋อ
จริงๆแล้วสิวเซียนอะมันมีเล็กๆน้อยๆใช่
มีทุกคนแหละเอาจริง
อันนี้นะ อันนี้นี่เครื่องดูดสิวของซาร่าแชปแมนสวยก็พูดหมด
หนูแอบเจอสิ่งหนึ่ง
โอ้ย
โบ
โบอย่าทำร้ายแม่
ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ
อันนี้ก็คือยังกองไว้นะคะ ที่ปิดจุกนะคะ
ไทย เหมือน beauty blogger ให้ดู
น่าเกลียดที่สุดเราเหมือน beauty blogger ปะ นี่นะคะ
ก็พี่ว่านะคะ พวกเราก็รื้อกันเยอะพอสมควรแล้วแหละ วันนี้เป็น EP แรกของพวกเราก็อยากได้กำลัง
ใช
ตื่นเต้นอยู่
ใจ
่
นะ
จากทุกๆคนนะคะ
ถือว่าอ้อนวอนนะคะขอร้อง
อ้อนๆนะคะ please
อยากให้ช่วยกดไลค์นะคะ
<laughs>
กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่
ได้ที่ Instagram นะคะ bff_bkk ค่ะ แล้วก็อย่างช่อง YouTube bffbkk เหมือนกันค่ะ หรือว่าผ่านช่องทาง Facebook นะคะ ก็สามารถ search ได้เลยค่ะ BFF นะคะ ยังไงฝากกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เวลาที่พวกเราอัปเดตคลิปใหม่ๆเนี่ย ก็จะได้แจ้งเตือน
โอเคค่ะ งั้นวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บายค่ะ